มเป็นหมเป็นหมายจับขาดไม่ได้จัสม่ได้จับองสายยาไม้จับเ่หมอเทกลางไม่ไหมาจับไม่ับะเกี่ยเองว่าด้วยไหนหมอพมเาอพพมการมีหมาับะเจยะรเพื่อบกเหมอเท กินที่หนาอจะเอามือใช้ยาบางอยางเพื่อควบคการระับความตอารับน้นไปหรือเพื่อให้ค้งานจิตที่มด้วเนาะคือดงไปก่อีของเขามาคืัปที่เราไปก่อนเนี่ยทีงเขาเนี่ยเราเจอเขาได้ยังไงหมตับวิมเตี๋ยวค่ะวิ๋วเตี๋ยวอยูค่ะมันไิ๋เตี๋ยวหูแล้วที่เขาเิดค่ะ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเร่คือผู้เสียหายขายก๋วยเตี๋ยวอยู่่คะออกเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวในช่วงจังหวะที่เราขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในจังหวัดนครป่ะแล้วก็ทำยังไงแล้วก็ชักสร้อยค่ะค่ะสร้อยเขาอยู่ที่ไหนอยู่ที่คอค่ะแล้วพอเราไปชาติเสร็จเราไปไหนยังไงต่อก็กลับบ้านค่ะก็คือขึ้นมอเตอร์ไซค์สารถกลับบ้านใช่แล้วมีอะไรยังไงต่อบ้วยแล้วก็ไปรับน้อง